พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นหลักของพระพุทธศาสนา ผู้เข้าถึงธรรมกาย เข้าถึงพระรัตนตรัย จึงได้ชื่อว่า เป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดา ท่านได้เข้าถึงพระรัตนตรัย และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหัต ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หมดสิ้นกิเลสอาสวะ มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆจึงเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผลบุญอันเลิศย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น และบุญนั้นก็ยังตามส่งผล ข้ามภพข้ามชาติ ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม การทำสมาธิภาวนา ด้วยการเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงมีอานิสงส์ใหญ่ สมควรที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องฝึกให้เป็นอุปนิสัย แล้วบุญใหญ่ก็จะบังเกิดขึ้นแก่เรา ในบทสรรเสริญพระพุทธคุณ มีอยู่ตอนหนึ่ง ได้กล่าวว่า สัทธาเทวมนุสสานัง ทรงเป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากพระองค์จะเป็น บรมศาสดา ผู้ทำการสั่งสอนเวไนยสัตว์ผู้เป็นมนุษย์แล้ว ยังทรงสอนให้เทวดาทั้งหลาย ได้บรรลุมรรคผลตามมากมาย นับไม่ถ้วน ผู้ได้รับการเรียกขานว่าครูอาจารย์ ส่วนใหญ่แล้วก็สอนวิชาในทางโลก วิชาทำมาหากิน มีแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ที่ทรงสอนวิชาทางธรรม ซึ่งเป็นทางรอดในสังสารวัฏ ให้รอดพ้นจากความทุกข์ และปลอดจากภัยทั้งในโลกนี้ และภัยในสัมปรายภพ นำหมู่สัตว์ให้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพาน อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ คือกิเลส เครื่องร้อยลัดทั้งหลาย ในวันนี้หลวงพ่อขอนำเรื่องราวตัวอย่าง ที่บ่งถึงว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นบรมครูของเหล่าทวยเทพ มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ว่าพระองค์สามารถ เทศนาสั่งสอนให้เทวดาทั้งหลาย ซึ่งเป็นกายทิพย์ มีกายที่ละเอียดกว่ามนุษย์ได้อย่างไร เทวดานี้น่ะ แม้เขาจะมีกายที่ละเอียดประณีต แต่ความละเอียดของใจก็อยู่ในระดับของกายทิพย์ พวกพรหมก็ละเอียดขึ้นไปอีกหน่อย แต่ถึงกระนั้นก็ละเอียด สู้กายธรรมอรหัต ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมกายอรหัต หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง เป็นสัพพัญญู รู้แจ้งโลกทั้งสาม ไม่มีอะไรมาปิดบังธรรมจักขุของพระพุทธองค์ได้ ส่วนชาวสวรรค์ แม้มีกายที่ละเอียดกว่า แต่ใจก็ยังไม่หลุดจากกิเลสอาสวะ ยังตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ถูกอวิชชาครอบงำจิตใจอยู่ เมื่อหมดบุญ ถึงขีดถึงคราวก็ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสาม จำเป็นต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นยอดกัลยาณมิตร ได้ฟังธรรมจากพระองค์ จึงจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปได้ แล้วความสว่างในใจของเทวดาก็สู้ ความสว่างไสวภายในใจของพระองค์ไม่ได้เลย ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงที่มีใจบริสุทธิ์ที่สุด มีพระปัญญาบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกรอบแห่งอวิชชา และมีมหากรุณาไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น หนึ่งในพุทธกิจของพระพุทธเจ้าประการหนึ่งก็คือ อัตรเต เทวปัญหนัง เวลาเที่ยงคืน ทรงพยากรณ์ปัญหาแก่เทวดาอย่างหนึ่ง พระองค์จะให้โอกาสกับชาวสวรรค์ได้ฟังธรรม เหล่าทวยเทพ ก็จะลงจากเทวโลก มาไต่ถามปัญหาธรรมะ โดยอาศัยความเป็นผู้มีโชคตรงนี้ คือใจที่ละเอียดนี่แหละ มีกิเลสในตัวเบาบาง เพราะฉะนั้น เขาฟังธรรมเพียงครั้งเดียวก็สามารถ ตรองตาม แล้วก็ได้บรรลุธรรมาภิสมัยกันเดี๋ยวนั้นเลย เหมือนประทีปที่มีไส้และน้ำมันพร้อมอยู่แล้ว เมื่อนำไฟมาจุดก็สว่างเพลิบขึ้นมาทันทีเลย เหมือนในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ป่าใหญ่ ใกล้กรุงกบิลพัส กับหมู่ภิกษุสงฆ์500 รูป ทุกรูปล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ คืนนั้น เหล่าเทวดาในป่าใหญ่ ต่างก็ชักชวนกันว่า มาเถิดผู้เจริญทั้งหลาย ชื่อว่าการเห็นพระพุทธเจ้าน่ะเป็นมงคล การฟังธรรมก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง การได้เห็นหมู่ภิกษุก็เป็นมงคลสำหรับพวกเรา ว่าแล้วก็พากันมานมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้า และเหล่าพระขีณาสพ ผู้บรรลุ พระอรหันต์ คืนนั้น เทวดาในแสนโกฏจักรวาล ได้มาประชุมกัน เพราะได้ยินเสียงเชิญชวนอันเป็นทิพย์ ของเทวดาในป่าใหญ่แห่งนั้น คือเทวดาผู้อยู่ในสกลชมพูทวีป ปุพพวิเทหทวีป อมรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีป ในทวีปน้อย 2,000 ทวีป ได้แก่พวกเทวดาที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งกว้างประมาณ 3,000 โยชน์ ได้ฟังเสียงทิพย์ของเทวดาที่บอกต่อๆกันไป เทวดาในเทวนคร 189,000 นคร เทวดาที่อยู่ ประตูหมู่บ้าน 9,900,000 แห่ง เทวดาที่อยู่ตามท่าน้ำ 9600,000 โกฏ และอาศัยอยู่ตามท้องทะเล 56 แห่ง มาประชุมกัน จากนั้นเทวดาในจักรวาลที่สองที่สาม รวมไปถึงหมื่นจักรวาล ก็มาประชุมกันหมด ในจักรวาลทั้งสิ้น จนถึงพรหมโลก เต็มแน่นไปหมดด้วยพวกเทวดา ที่มาประชุมกัน เหมือนกล่องที่เต็มแน่นไปด้วยผงธุลีดิน ไม่มีช่องว่าง เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ทีเดียวนะจ๊ะ เวลาที่เทวดามาประชุมพร้อมกัน เขาจะเนรมิตร่าง แม้ใหญ่โตเพียงไร ก็ย่อให้เล็กเท่ากับปลายเส้นผม ได้ผู้มีรู้มีญาณท่านได้อุปมาเอาไว้ว่า ผู้ยืนอยู่ในพรหมโลก เอาก้อนหินก้อนใหญ่เท่าเรือนยอด7 ชั้น โยนลงไปข้างล่าง 4 เดือนจึงจะถึงแผ่นดิน แม้จะเป็นช่วงที่ใหญ่ขนาดนั้น ก็ยังมีเทวดาซึ่งยืน เรียงชิดติดกัน จนหาที่ว่างไม่ได้ ดอกไม้ที่คนยืนข้างล่างโยนขึ้นไป หรือควันไฟ ก็ไม่ได้ช่องเพื่อขึ้นไปเบื้องบน เมล็ดผักกาด ที่คนยืนข้างบน โรยไปก็ไม่ได้ช่องเพื่อลงไปข้างล่าง มหาเทวสมาคมในคืนนั้น เนืองแน่น และมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทีเดียว มาเพื่อฟังธรรมจากบุคคลสำคัญ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ในคืนนั้น พวกพรหมที่เข้าสมาบัติแล้วออก ตามกำหนด เมื่อมองดูที่อยู่ของพรหม ก็เห็นวิมานว่างเปล่า เหมือนโรงอาหารในเวลาหลังอาหาร จึงใคร่ครวญดูว่า พวกพรหมไปไหน ก็ทราบว่าไปที่ประชุมใหญ่ จึงแต่งคาถาองค์ละบท เพื่อนำไปกล่าวนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นการแสดงว่า ตัวเองก็ได้มาสู่มหาเทวสมาคมนี้เหมือนกัน เมื่อพรหมเหล่านั้นแต่งคาถาเสร็จแล้ว องค์หนึ่งลงที่ขอบจักรวาลด้านทิศตะวันออก องค์หนึ่งลงที่ขอบจักรวาลด้านทิศใต้ ทิศตะวันตก แล้วก็ทิศเหนือตามลำดับ ต่อจากนั้นพรหมที่ลงที่ขอบจักรวาลด้านตะวันออก ก็เข้า นีลกสิณ และปล่อยรัศมีเขียว เหมือนแก้วมณีสีเขียวกำลังเปล่งแสง พรหมที่ลงมาด้านทิศใต้ก็เข้ากสิณสีเหลือง ปล่อยรัศมีสีเหลืองทองเหมือนจักรวาล ห่อหุ้มด้วยผ้าทอง ส่วนพรหมที่ลงทางด้านทิศตะวันตก เข้ากสิณสีแดง เปล่งรัศมีสีแดง เหมือนห่มผ้าขนสัตว์ชั้นดีสีแดง พรหมที่ลงทางด้านทิศเหนือเข้ากสิณสีขาว เปล่งรัศมีขาวเหมือนห่มผ้าดอกมะลิ เพื่อให้เทวดาในหมื่นจักรวาลทราบว่าตนมาแล้ว เมื่อมาถึงก็ได้ประกาศเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อเบื้องพระพักตร์ เมื่อทวยเทพมาประชุมพร้อมกันแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงสำรวจดู ตั้งแต่พื้นแผ่นดิน จนจรดขอบจักรวาล จากขอบปากจักรวาลจนจรดพรหมโลก ทอดพระเนตร เห็นการประชุมของกายละเอียดเหล่านั้นแล้ว จึงทรงพระดำริว่า นี่เป็นมหาเทวสันนิบาตที่มากมายกว่าที่ พระองค์เคยทอดพระเนตรเห็น พระองค์ได้ประกาศสถานที่ซึ่งทวยเทพอยู่อาศัย ให้กับเหล่าพระอรหันต์ทั้ง500รูป ได้รับฟังกัน จากนั้นพระองค์ก็ทรงเนรมิต พระพุทธเนรมิตขึ้นมาหนึ่งองค์ แล้วตอบคำถามกันระหว่างพระพุทธเจ้า กับพระพุทธเนรมิต เป็นปัญหาที่ละเอียดลึกซึ้งทีเดียวนะจ๊ะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมจบ เทวดาจำนวน100,000 โกฏ ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ส่วนผู้ที่บรรลุผลสามตั้งแต่ พระอนาคามีผลลงมา มีมากมายนับไม่ถ้วน เห็นไหมจ๊ะ ว่าเทวดาเนี่ยเขารักในการฟังธรรมมาก เพราะบุญอย่างอื่นจะทำให้ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ในสภาวะ ของความเป็นเทพนั้น ทำได้ยากมาก ดังนั้น เมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ผู้เป็นเทพที่ยิ่งกว่าเทพ พระราชามหากษัตริย์ท่านเรียกว่าสมมุติเทพ ทวยเทพตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นต้นไป เรียกว่าอุปติเทพ ส่วนพระพุทธเจ้าของเราผู้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ทรงเป็นวิสุทธิเทพ พระองค์เป็นเอกบุรุษ ที่อุบัติมาเพื่อ ขจัดความมืดคืออวิชชาในใจ ของหมู่สัตว์ให้หมดสิ้นไป เพราะฉะนั้น พวกเราไม่ได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นโอกาสที่ได้มาได้ยาก ก็จะได้ประมาทในการสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มห ธรรมกาย เจดีย์